โอ้สบายดีพี่น้องมือ อากาศดีเว้ยมื้อ สามวันที่สิบเก้าเด้อมันนี่เลยพี่น้องเอ้ย อากาศประมาณยี่สิบเอ็ดดีกรี คนแก่เสื้อนุ่งเสื้อแขนสั้นยางเลยมื้อ เต็มไปหมดเลย มันลอยมาฮ้อนหิมะโตเปื่อยไปเลย มันกลับมาฮ้อน ผู้ใดก็ออกมาย่างเล่น หลายเดือนผู้ใดก็บ่ได้ออกมานอก เขาก็เลยออกมาหาย่างเล่น ลุงพลก็มีโอกาสได้มาย่างเล่นพี่น้อง โอ้อากาศดีนะคักเว้ย นี่อยู่ภาคอยู่วอเตอร์ลู อยู่วอเตอร์ลูพาร์ค ใกล้กับ University เขาเฮ็ดใหม่คักเด้อพาร์คนี่ คนหาย่างรอเล่น แต่เป็นไกลสิตก อะไรก็มันย่างเล่นน้องเอ้ย มันดนละ อะไรก็อยู่แต่เฮือน ดนๆแล้วก็มาฮอด เลย เขาเฮ็ดใหม่เบิดปีนี้นี่สวยงาม สบายดีพี่น้องสบายดี ลุงพลมีโอกาสได้มา อย่างเล่นพี่น้องมันนี่ปู้คักคัก ฮ้อนแล้วเสาร์เอ็ดดีกี่มัน มีรถไฟฟ้าด้วยเหรอ กลางคนเมียนบ่อยคนไป รถไฟฟ้าแล่นผ่าน มันฮ้อนไปก็มาย่างเล่นพี่น้อง โอ้คักคักคัก โอ้มาย่าง คักเด้ออากาศแท้ ระวังแต่สิเป็นหวัดได้อยู่อยู่แล้วมาฮ้อนโลด ออกมาย่างเล่นฮู้ เขาแก่เสื้อดุงเสื้อแขนสั้น โอ้คักคักคักเว้ย โอ้มาย่างเล่นเลย โอ้เที่ยวอยู่นี่ไปบ่ได้ซะเขาปิด หน้าเขาสิเปิด หาก็ฮ้อนเขายังบ่ทันได้เปิดเทื่อ โอ้สงสัยรถไฟฟ้ามา รถไฟฟ้ามันสิกลายมาเลยพี่น้อง อยู่คิสเนอร์วอเตอร์ลูมีรถไฟฟ้าแล้ว มันกำลังมา มามันก็บล็อกบ่อยคนย่างข้าม โอ้ยไปบ่ได้ซะเขาปิด ว่าสิหาย่างเล่นอยู่นี่ มันฮ้อนมันก็ออกมามันสิไปหาห้าง มันสิไปไข่เวทนี่ ก็ออกมาจะเว้นแท้ตัวก็ตาย จะตายพี่น้อง มาแต่เว้นดู โอ้ยอยู่ใน วอเตอร์ลู เทรล บอนยางเล่น เป็นแมป ให้คนยางเล่น นี่เบิดเราเต็มแผนที่ แผนที่คนยางรถถีบ ภาพอยู่นี่ก็เห็นไม้งามเด้อพี่น้องเอ้ย เออเขานั่งเล่นเต็มเลย นี่นี่ปิด ตามพวกนี้ย่างอ้อมไปอ้อมไปหันออกไปพุ่น มันหาก็ฮ้อนเขาบ่ทันได้เปิดเตื้อ ไม้รถไฟ แม่ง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 มา ใครก็ออกมาเต็ม มีแต่คนอินเดียหลายโพดเต็มอยู่ เดี๋ยวนี้มันสิใกล้ University คนเขาก็ออกมาหาอย่างเลย เป็ดมันก็ ดีใจฮ้อนขึ้นมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้ยลายเลยเป็ด คนยังเล่นนะ เต็ม อากาศดีเนาะไปก็มาย่างเล่น เป็ดมันก็ดีใจ เป็ดก็ดีใจ เห็นน้ำตกเลยเด้อเด้อ งามอีกแบบนึง มีครัวอยู่ มันเป็นน้ำตกไปพี่น้อง งามไปแบบนึงเลย ไปครัวเลย เป็นน้ำตกเลย เฮ็ดแบบนี้ก็ดีมันงาม มันเลย เฮ็ดแบบพายน้ำล้น พายน้ำล้นคล้ายๆกับน้ำตก ครับนี้ไปเลย เป็นมาสูงๆอย่างนี้ก็งามมา อยู่เทิง อยู่ภาควอเตอร์ลูพี่น้อง ไปกับ University มาเรื่อยรถไฟผ่านมาเรื่อย เขายังปิดอยู่ทางนั้นเข้าไปบ่ได้ย่างบ่ได้ บนครัวใหม่เขาปิด มันหาก็ฮ้อน เขาหาก็เปิด โอ้ยบ่ได้เอาแตงถั่วดินมากินมัน มันออกมาหลายเลยตัวกระหอก ลืมเอาถั่วในถั่วดินมามันกิน โอเคบายบายพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้อง มารับชมคลิปลุงพลคนไกลบ้านพี่น้อง ขอบคุณหลายๆบายบายคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง
Give a